สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนที่เข้ามาติดตาม ผลงานใน YouTube ของผม มื้อนี้ผมก็ได้มา วัดโนนจ่าหอม ผมก็ได้มีโอกาส มาเฮ็ดงานช่วยช่างเพิ่น ช่างเพิ่นก็มีอยู่สี่คนครับ ก็ได้พระเพิ่นช่วย เวลาเทปูนหรือว่า เวลาดึง ดึงปูนดึงพิมพ์ ดึงพิมพ์ขึ้นลงนะครับ เพราะว่าพิมพ์มันก็มีแต่ตัวหนักๆเนาะครับเนาะ ต้องได้ช่วยกันดึงนะครับ ต้องได้เฮ็ดช่วยกัน มื้อนี้หลวงพ่อเพิ่นก็ได้ มาเบิ่งงาน ช่วยงานคือกันครับ มาเบิ่งงานมาช่วย มาเฮ็ดช่วยช่างเพิ่นคือกัน ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นฐานล่าง ฐานรอง อั่น ฐานเจดีย์ อีกช่วงหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ จะได้กลับฐานอีกเทื่อ แล้วจะได้เป็นฐานรอง ระฆังคว่ำ แล้วจะเป็นปล้อง ต่อไป เจดีย์องค์นี้ ก็เป็นองค์ที่ยี่สิบ ครับ ตัวนี้ ก็เป็นขั้นตอน การถอดพิมพ์ และจะได้นำ อั่น กลับขึ้นไปประกอบอีก เทื่อเทื่อหนึ่งครับ ช่างเพิ่นกำลัง อั่น ถอดน็อต ถอดน็อตฐาน ฐานรอง อั่น ฐาน ฐานรองฐาน ของเจดีย์
บ่เคยดอก
อีกเทื่อหนึ่ง เป็นฐานลุ่มสุดนะครับ ตัวนี้เป็นฐานลุ่มสุดเลย
ตุกมาไว้ตุกเทียนมา มันบิด หาตุกตา
ครับ อั่น ผมก็ได้ห่างหายไปโดนครับ บ่ได้เอาลง อั่น บ่ได้เอา อั่น คลิปวิดีโอลง YouTube โดนเติบนะครับ เพราะ เพราะว่าผมก็ได้เข้ามาเฮ็ดงานมาถ่าย ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เรื่อยเรื่อยครับ ถ่ายไว้แต่ว่าผมก็บ่มีเวลาจะลงนะ บ่มีเวลาจะลง อั่น บ่มีเวลาเฮ็ดลง ผมก็ได้เฮ็ด ผมก็ได้เฮ็ดงานคือกัน เฮ็ดงาน ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปลง YouTube ช่วงนี้ก็มี ก็เป็นช่วงว่างเนาะครับ ก็เลย พอดีก็เลยได้มาเฮ็ด เอาคลิปเก่าเก่าที่ว่าถ่ายไว้ ก็บ่เก่าดอกครับ เพราะว่าองค์นี้ก็บ่ทันได้แล้วเนาะ เป็นคลิปตัวนี้ก็เลยเอามาลง เอามา เอามาลง YouTube เฮ็ดลง YouTube มาตัดต่อลง หายไปโดนเติบนะครับ ช่วงนี้ช่างเพิ่นกำลัง อั่น งัด ครับ ตัวนี้เพิ่นกำลัง อั่น งัดแล้วก็พอดีก็ดึงลง กำลังจะดึงลง พิมพ์ตัวนี้ก็หนักแหน่ครับ หนัก คันบ่มีกำลังแหน่ก็ได้ขึ้นไปนำพิมพ์เลยแหละ เพราะว่าพิมพ์แต่ละอันมีแต่พิมพ์ตัวหนักหนักเลย ดึงสามคนนะครับ เกือบจะลอยขึ้นไปนำพิมพ์ ขนาดคนนั้นตัวใหญ่ใหญ่แรงแรงหลายหลายก็ยัง อั่น จะลอยขึ้นไปนำพิมพ์เลย พิมพ์แต่ละอันมีแต่พิมพ์หนักหนักครับ จั่งว่าได้มาช่วยกัน จั่งว่าได้มาเฮ็ดช่วยกัน ช่างเพิ่นก็มีแต่ผู้เฒ่าเฒ่าครับ บ่ค่อยมีผู้หนุ่ม มีแต่ช่างประจำวัด พระก็เลย เพิ่นก็เลยมาช่วย ก็เลยมาเฮ็ดช่วย เพราะว่าคันบ่ได้มาเฮ็ดช่วยก็เฮ็ดไปบ่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องใช้กำลังคนหลาย เพราะว่าจะได้ช่วยกันดึง
บ่เกินสามมันเทลงง่ายๆ
เวลาอั่นเพิ่นอั่นก่อเพิ่น อั่น
เกินสาม
มัดเหล็กก็บ่ได้มาช่วยเพิ่นดอกครับพอดีช่วงเพิ่นถอดประกอบพิมพ์
ครั้ง
แล้วก็ช่วงเพิ่น
มันต่อแข่งเพิ่นหินบ่ลงมันไปฆ่าเป็น
เท
แดง
พอก็ได้มาสมปูน
ยุทธกร
มาโม้ปูนสมปูนช่วยเพิ่น
ก็
ช่วงนี้ล่ะครับช่วงเพิ่นเทเพิ่นอั่น
แปดสิบมันก็ไปเอาหกสิบ
เพิ่นถอดพิมพ์ เพิ่นประกอบพิมพ์นี่แหละครับ
หินเทก็บ่ลง
มาช่วยสมปูนช่วย
ไปใส่หำไปแต่ง
ดึงปูน ช่วยเทนี่ครับ มันก็ได้ช่วยแรงช่างเพิ่นไป มีแต่ มีแต่ช่างผู้เฒ่าเฒ่าบ่ค่อยมีกำลังก็ ก็ช่วยกันไปเนาะครับเนาะ
ไม่มันบ่ลง มันเพียมันเพียบ่
ช่างเพิ่นก็บ่หลายมีแค่สี่คนครับ ช่างประจำวัดเพิ่น คันจ้างหลายงบประมาณก็บ่
มันสำคัญ
บ่มี บ่มีงบประมาณพอสิไปจ้างช่างเพิ่นมาหลาย งบประมาณก็พอได้ซื้ออุปกรณ์ ซื้อปูน ซื้อหิน ซื้อทราย ซื้ออิฐ เพื่อจะได้มาสร้างแต่ละมื้อ คันเอาเงินไปจ้างช่างหลายก็ มันก็บ่มีเงินซื้ออุปกรณ์มาเพื่อจะได้มาสร้างเนาะครับเนาะ